ผมพามาดูคลิปนี้นะครับ คลิปนี้เป็นฝั่งทหารเขมรไทย มันก็มาด้อมๆมองๆทหารไทยเราว่าทำอะไร ผมก็ไปเจอคลิปฝั่งทหารไทยแล้วนะครับ ทหารไทยของเราบอกว่า เขมรกลุ่มนี้ มาด้อมๆมองๆสามสี่รอบเดี๋ยวก็มาเดี๋ยวก็มา ฝั่งทหารไทยเราเองก็ ขุดถนนนะครับคือขุดลึกเลยนะไม่ให้รถวิ่งได้เลย เพราะมันเป็นเขตของเรา เขมรมันจะรถวิ่งเข้าไปก็ไม่ได้ครับเพราะว่าทหารของเราขุดลึก ตัดถนนว่างั้นเถอะนะ เนี่ยแล้วสำหรับไอ้เขมรกลุ่มนี้นะครับมันก็มาดูว่าเราจะทำอะไรบ้าง มาด้อมๆมองๆ ทุกคนสังเกตเห็นไหมครับ นี่ระยะห่างมัน พอสมควรนะน่าจะห้าสิบเมตรมันไม่กล้าเข้าไป ปกติ เมื่อก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะปะทะรอบหนึ่งรอบสองอ่ะ มันไม่มันไม่อยู่อย่างนี้นะ มันเข้าประชิดเราเลยนะแล้วก็ไปต่อว่าอย่างโน้นอย่างนี้ ว่าไม่ให้ทำโน้นทำนี่นะครับ หลังจากที่ปะทะกันรอบสองผ่านไป ดูอาการของพวกไอ้เหม็นนะครับมันน่าจะยังขยาดเราอยู่นะ มันไม่กล้าเข้าใกล้เราเลยนะเนี่ย ปกติมันเข้าไปแล้วนะเนี่ย แต่ตอนนี้มันอยู่ห่างนะครับ มันขยาด มันกลัวว่างั้นเถอะนะ นี่มันยังกลัวทหารไทยเราอยู่นะ ถ้าไม่อย่างนั้นมันเข้าไปถามแล้วนะครับ เดี๋ยวจะได้กินลูกตะกั่วนะมึงเข้าไปใกล้ๆมาต่ออีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ ก็เป็นทหารเขมรเหมือนกันนะครับ คือทุกวันนี้จะมีคลิปทหารเขมร ไม่แอบดูทหารไทยทำนู่นทำนี่นะครับก็อยากรู้ว่า เสือกว่างั้นเถอะนะ ว่าเราทำอะไรบ้างนะครับ คลิปนี้เขาบอกมันมาแอบดูเราที่บึงตะกวน มาดูว่าเราทำอะไรบ้าง ทุกพื้นที่เราจะมีรถแมคโฮนะครับ เอาไว้จก ทำคูเลียดนะครับตอนนี้เราไม่ประมาทนะครับ เรารีบทำให้มันแน่นหนาไว้ก่อนเพราะว่าพวกไอ้เหม็นนี่มันไว้ใจไม่ได้ เนี่ยมันมาซุ่มดูอย่างนี้ มันก็อยากเห็นอยากรู้
โอ้ยสัตว์เอ้ย
យើងនៅវាពងកាយនោះ
វាពងកាយបន្ត
មើលតែបាំងរំ ពងកាយ
បាទ
នោះអិចវា
វាកាយចេះវាកាយដាក់កាន់ទៅទៀតឲ្យ យកអាលុះ
អាអិចវា ពងវាសវាសបន្លាលួស មកមុខកាយបន្តថែមទៀត។
បាទបាទ
ប្រាំរយម៉ែត្រតែដែលជាប្រជាពលរដ្ឋយើងនៅខាងក្នុងទៅនៅខាងក្នុង គឺជា បរិស័ទទាំងអស់ជ្រាប
ស្អាតស្អាតទៅលើស្អាត
នេះលុះលុះវាពាត់អូអានោះវាក៏វាពាត់លុះហើយសំខាន់វាសេសេតង់សទៀតហ្នឹងនេះហើយនោះអាសនីអេស្កាកំពុងកាយធ្វើលីនដ្ឋាន
ណែណែថតអេស្កាវាខុស
នេះ។